สวัสดีครับผมบ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนครับคลิปนี้อยู่ที่อำเภอเมืองนะครับตำบลท่าสว่าง ปั๊มหอยโข่งโซล่าเซลล์นะครับขนาด 1.5 แรง แผง mono 345 วัตต์แผงเนี่ยเป็นของเซราฟิล์มนะฮะตอนนี้เก็บงาน แล้วนะครับยังไม่เสร็จนะก็พามาดูระบบกันหน่อยไปดูกันครับ หน้างานครับผมนะครับแผงอยู่บนหลังคานะครับเดิมลูกค้าใช้บริการปีที่แล้วนะครับปีที่แล้วติด submerse ก่อนนะครับบาดาลเจาะตรงนี้นะครับตอนนี้บาดาลเติมอยู่นะครับเวลาเกือบ 4 โมงเย็นแล้วนะเดี๋ยวดูก่อน4 โมงพอดีนะครับ 4 โมง 15:59นะฮะ สูงแท้งนะครับรอบนี้ ลูกค้าใช้บริการปั๊มหอยโข่งนะครับตัวนี้ขนาด 1.5 แรงท่อดูด 2 ออก 2 นะครับเติมแท้งน้ำความสูงฐานแท้งเนี่ยตรงฐานตรงเนี้ยครับ ความสูงตรงนี้อยู่ที่ 6 เมตรนะครับแล้วก็ ทั้งกี่ลิตรนะวิทย์ 2,000 ลิตรนะครับอยู่ข้างบนถัง 2,000 ลิตรนะครับเดินท่อนิ้วครึ่งขึ้นไปนะครับไปลดฝั่งนู้นนะฮะ4แผงอยู่ด้านบนนะครับตามภาพเลยนะฮะเราไปดูหน้างานกัน นะครับวันนี้มีพิระกับช่างวิทย์มานะครับพิระกำลังจัดการเรื่อง โครงสร้างนะฮะก็มุงหลังคากัน น้ำฝนสาดเต็มๆนะฮะกันสาดเต็มๆลงปั๊มนะครับ นี่ครับอันนี้พิระกำลังวุ่นเลย ปั๊มมิซูโยชิครับผมนะครับเนี่ยปูนเหลือก็เลยเท รอบเลยตรงนี้ทางลูกค้าเนี่ยเติมสระหอยโข่งไอ้ submerse เนี่ยเติมสระตรงนี้นะครับแล้วก็ปีที่แล้วเนี่ย ทางลูกค้าโอเคมากกับการที่มีระบบน้ำเป็นของตัวเองนะครับทำนาเป็น10 ไร่เลยนะครับแล้วก็ใช้น้ำตัวนี้หล่อเลี้ยงช่วงที่ฝนทิ้งช่วงนะครับนะฮะ อันนี้ช่างวิทย์ครับผม นะครับช่างวิทย์ครับนะฮะ ช่างถ้าอยู่ในเขตสุรินทร์นะครับ อันนี้ของ submerse นะฮะ submerse ช่างวิทย์ปิดไปแล้ว submerse ติดปีที่แล้วของไลโน่นะครับตัวนี้ของ หอยโข่งนะครับเป็นมิซูโยชินะที่ผมใช้อยู่นะฮะแล้วก็ติดตั้งให้ลูกค้าอยู่ติดลูกลอยครับผมตัวนี้ติดลูกลอยนะฮะก็ตอนนี้ น้ำเต็มแล้วเนาะช่างวิทย์ประมาณกี่นาทีเมื่อกี้ผมไม่อยู่ ไม่ถึง20 นาทีนะ ไม่ถึงเนี่ยครับเดินท่อขึ้นไป มันเต็มแล้วช่างวิทย์ไป test ให้หน่อยไปเปิดวาล์วให้หน่อย พอมีการใช้น้ำปั๊มก็จะทำงานต่อนะครับเปิดทางนี้เดี๋ยวนะช่างวิทย์แป๊บหนึ่งตรงนี้ท่อครับท่อน้ำไปใช้ตรงนี้เป็น3นิ้วนะ เพิ่มจาก2นิ้วเนาะ3นิ้วแล้วก็ลูกค้าให้มาลดตรงนี้เป็น2เหมือนเดิมนะครับเพื่อ
แรงดัน
เก็บกำลัง
กำลังดัน
ลองเปิดดู นะครับน้ำจะแรงมากนะฮะ เนี่ย โอ้ โอ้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  เนี่ยครับก็ส่งเติมลงแปลงนาครับใช้น้ำจากถังอีกทีนะครับแล้วก็ ใช้สปริงเกอร์ได้ครับแต่สปริงเกอร์เดี๋ยวแนะนำลูกค้าตรงจากปั๊มได้เอาพอแล้วช่างวิทย์ นี้ปั๊มก็จะทำงานต่อนะเนี่ยครับปั๊มทำงานแล้ว พอน้ำเต็มถังนะปั๊มก็จะหยุดทำงาน 4 โมงเย็นก็ยังได้น้ำอยู่นะเนี่ย ทำงาน นี่ท่อน้ำครับฝังดินมาขึ้นตรงนี้อันนี้เผื่อใช้ตรงจากปั๊มในอนาคตไปยิงสปริงเกอร์ได้ ขึ้นไปที่นิ้วครึ่งนะครับนิ้วครึ่งขึ้นไปตามนี้ นู่นเลยครับ แล้วก็ลงมาใช้นะครับตาม step นี้ลูกค้าให้ต่อให้แล้วก็ ติดวาล์วให้2ฝั่งแบบนี้นะครับ ตอนนี้ทำงานอยู่ที่530 วัตต์ครับช่วงเย็นๆ 4 โมงเย็นนะฮะน้ำยังขึ้นแท้งได้อยู่ครับ แท้งเนี่ยลูกค้าทำเตรียมไว้ให้เองนะฮะ ผมก็ไปเดินระบบขึ้นแล้วก็เอาลูกลอยไปติดไว้ หอยโข่งเติมขึ้นแท้งก่อน นะครับแล้วก็เอาจากแท้งไปใช้นะครับเติมแปลงนาก็เอาจากแท้งเลยเต็มแล้วนะฮะตรงนี้ปั๊มดับไปแล้วแป๊บเดียวนะฮะ แล้วก็ไปรดน้ำผักในสวนเนี่ยคุณพ่อท่าน สวนผักท่านสวยมากนะครับมีหลากหลายมากอยู่ฝั่งนู้นนะฮะ อันนี้เจ้าของครับผมนะครับสวัสดีครับคุณพ่อ
ครับครับสวัสดีครับ
ครับเป็นยังไงบ้างครับอันนี้เรียบร้อยแล้ว
ครับเรียบร้อยแล้วครับ
นะฮะอันนี้ตัวแท้งเนี่ยจะเอาไปใช้อะไรบ้างครับผม
ใช้ที่นากับการเกษตร
ที่นาการเกษตรเนาะ
ครับ
ก็คือจะลายจากนี้ไปลงนาเลยนาทั้งหมดกี่ไร่ครับนี่
ครับ ประมาณ20 ไร่
โอ้20 ไร่ ปีที่แล้วอุดหนุนปั๊ม submerse นะพ่อเป็นยังไงบ้างช่วงน้ำแรงๆเป็นยังไงบ้าง
ครับ โอ้ดีเลยใส่ข้าวนี่สวยมาก
ใส่ข้าวเนาะ <laughs> ก็คือได้สำรองตอนฝนยังไม่มาเนาะ
เออ ฝนแรงตั้ง2 เดือนนี่ก็ได้เลย
ครับอันนี้ก็ปั๊มหอยโข่งก็คือ ติดลูกลอยให้มันทำงานเองอัตโนมัติ ปั๊มอยากปิดได้ก็สับเบเกอร์ลงเหมือน
ครับ
submerse เลย
ครับ
นะครับเหมือนเดิมเนาะนะฮะอันนี้ก็ถ้าคุณพ่อใช้งานไปแล้วมีปัญหาอะไรก็แจ้งผมได้เลยแล้วก็ปลูก ในบ้านด้วยเนาะพ่อเห็นปลูกอะไรเยอะแยะเลย
ครับ ครับทั้งพลูทั้งอะไร
ทั้งพลูอะไรเยอะแยะเลย
ก็ทำการปลูกดอกไม้เนาะปลูกดาวเรืองปลูกอะไรอย่างเงี้ย
ครับ เราต้องใช้น้ำเนาะ ทีนี้ถ้าแบบเป็นปั๊มไฟฟ้านี่ค่าไฟก็
ค่าไฟเยอะ
<laughs> ไฟเยอะ
เดือนหนึ่งเป็นพันเลย
โอ้ เดือนหนึ่งเป็นพันอันนี้โซล่าเซลล์เราไม่ต้องจ่ายค่าไฟ
เออ เออไม่ต้องจ่ายเลย
คือมันเป็นการลงทุนระบบน้ำเนาะยังไงก็
นะ เนาะ
คุ้มทุนเพราะว่าน้ำนี่สำคัญ นะฮะ
อืม
โอเคครับคุณพ่อขอบคุณมากครับผม
ครับครับ ครับครับ
นะครับนะโอเคครับผมนะครับก็เรียบร้อยงานติดตั้งในวันนี้นะครับไซส์นี้นะครับปั๊มหอยโข่งขนาด 1.5 แรงนะขนาด 1.5 แรงเนี่ยแผง 345 วัตต์เนี่ย4แผงนะครับอีคลิปของเซราฟิล์มนะครับตัวนี้ ติดตั้งนะฮะหน้างานตรงนี้จังหวัดสุรินทร์นะติดตั้งอยู่ที่ 49,000 บาทรวมติดตั้งนะฮะอันนี้เดินท่อให้ในส่วนของท่อทั้งหมดที่เดินขึ้นแท้งเนี่ยทางลูกค้าซื้อเองเพิ่มเติมนะครับทางผมเดินให้นะฮะ 49,000 เนี่ย รวมเดินระบบน้ำขึ้นท่อให้นะฮะตัวนี้ติดลูกลอยนะครับในส่วนของงานลูกลอยเนี่ยไม่ได้มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมอะไรเพราะว่าปั๊มเขามีลูกลอยมาให้แล้วนะครับเราเพียงแต่ เอาสายมาต่อเท่านั้นเองโอเคครับผมสอบถามเพิ่มเติมครับ Facebook แฟนเพจบ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนนะครับงานโซล่าเซลล์ระบบน้ำโซล่าเซลล์นะครับหรือ off-grid โซล่าเซลล์ชุดบ้านสวน ไฟไม่ถึงใช้ทีวีตู้เย็นจนถึงแอร์นะครับสอบถามเพิ่มเติม Facebook แฟนเพจนะครับบ้านหลังน้อยพลังงานทดแทน รับประกันระบบให้1ปีครับผมเราดูแลหลังการขายให้ตลอดนะครับหมดประกันก็ดูแลให้มีการเสียส่งซ่อมเรามาถอดให้ ส่งไปซ่อมให้นะครับลูกค้าก็จ่ายเงินค่า service ค่าซ่อมตาม จ่ายค่า service เองในช่วงที่หมดประกันแล้วนะครับตัวนี้ปั๊มตัวนี้ นะครับน่าจะเกือบปีแล้วนะครับอันนี้4 โมงกว่า ยังทำงานได้อยู่นะครับเพราะว่าหย่อนไปไม่ลึกตัวนี้หย่อนประมาณ 18-20 เมตรเอง บาดาลนี่น้ำดีมากตรงนี้น้ำดีมากนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามครับผมนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ